สวัสดีครับท็อปฟ้านะครับจาก เจ็ดเจ็ดเจ็ด เฟอร์นิเจอร์นะฮะ วันนี้เรามาขนเฟอร์นิเจอร์จากห้องตัวอย่างนะฮะอันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไร ซึ่งของเนี่ยยังอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์อยู่เลย เขาใส่ตู้คอนเทนเนอร์แล้วมันเก็บวางไว้ วันนี้เราขนไปถึงสองใบด้วยกัน เดี๋ยวเราไปเปิดที่ร้านกันนะ ว่าในสองใบเนี่ยเราจะเจออะไรกันมั่งอ่ะไปดูกัน
นอกจากของที่มากับตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ของใช้อื่นๆ พวกของใช้ในออฟฟิศนะคะ เราก็เอาไปด้วยเหมือนกันนะ อ๋อ มีมูลี่ไฟฟ้าไปด้วยนะคะทุกคน เก้าอี้สำนักงาน เบาะตาข่ายนะคะ โคมไฟเนี่ยไปแน่นอนสวยมาก โคมไฟสวย แอร์สี่ทิศทางซัมซุงค่ะ แบบฝังฝ้า ใหม่มาก โคมไฟสวยๆเยอะเลย ตู้เก็บของข้างล่างก็ไปนะคะ ชั้นลอยนี่ก็น่าจะถอดไปด้วย โมลี่มีทั้งสองแบบเลย โต๊ะทำงานท็อปหิน ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บี ที ยู ค่ะ ไฟรางทั้งหมด สาม สี่ เส้น ถ้าท่านใดแต่งออฟฟิศแต่งบ้าน สวยเลย มีโต๊ะประชุมแบบมีช่องเก็บสายไฟตรงนี้ใช้งานได้ มีมาต่อกันได้นะคะ นี่ตั้งยาวๆก็นำมาจัดวางได้ ต่อกันเลย สี่ ตัวยาวได้เลยสำหรับฉายโปรเจคเตอร์นะคะ ไปด้วยนี่ขนาดไม่รู้กี่นิ้ว นี่ยี่ห้อ Vertex นะคะ อันนี้เป็นแบบน่าจะเป็นแบบรีโมทกดนะคะ แล้วก็เก็บขึ้นไปเลย ถ้าลูกค้าท่านใดอยากทำห้องน้ำไว้สำหรับออฟฟิศหรือว่าไว้สำหรับสำนักงานนะคะ นี่มีตัวอย่างให้ดูด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำห้องน้ำแบบสามห้องก็มายกไปที่นี่เลยค่ะ เราจัดให้เอาไปหมดเลย แล้วก็สำหรับในออฟฟิศนะคะ ก็จะเป็นของประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อในคอนเทนเนอร์ค่ะ ที่เราขนไปมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างคุ้มไหมนะ เดี๋ยวนันพาไปดูค่ะ ไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ตู้คอนเทนเนอร์ของเรานะคะ ก็มาถึงที่โกดังเฟอร์นิเจอร์มือสองเจ็ดเจ็ดเรียบร้อยแล้วโอ้โห ตอนนี้ถามถามหน่อยได้ไหมคะว่าพี่เจตรู้ไหมคะเนี่ยว่าที่ตีมาเนี่ยข้างในมันมีอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วทำไมถ้าเกิดว่าไม่รู้แล้วทำไมพี่เจตถึงกล้าตีมาล่ะคะเนี่ย
ก็พี่อยากรู้ไงข้างในมีอะไร
อ๋อนี่จริงๆเป็นคนชอบความเสี่ยงใช่ไหมคะเนี่ยไปมาเก๊าบ่อยไหมคะเนี่ย
ใช่นี่ชอบมากเลยโอ้ชอบเลยเนี่ยเดี๋ยวจะแอบไปอีกรอบนึง จริงๆก็พอรู้ว่าว่าข้างในมันเป็นอะไร เพราะตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมาจากคอนโดห้องตัวอย่างที่เขาเก็บของไว้อ่าข้างโครงการนะครับ ที่เขาขายหมดแล้ว แล้วก็ของห้องตัวอย่างเนี่ยมาใส่ข้างใน แต่ข้างในก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงว่ามีอะไรมั่ง ทางร้านก็อยากได้ของที่มันดีของที่มันเกรดพรีเมียมมาให้ลูกค้ามาร่วมสนุกมามาเปิดดูกัน
นี้ งั้นวันนี้เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะรุ่งหรือว่าเราจะร่วงนะคะอ่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวต้องให้โอ้ทีมงานเข้าไปเลยค่ะทีมงานต้องให้ทีมงานช่วยนะคะ ประตูหนักมากเฮ้ยอะไรอะโอ้ โอ้ข้างในดูเป็นไงคะดูคร่าวๆแล้วพี่เจคิดว่า น่าจะพอรุ่งได้ไหมคะ
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับ
เพราะว่าเห็นทางนี้คร่าวๆก็คือยังดูไม่ค่อยออกขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขายกมา อย่างนี้โซฟาอย่างนี้คือแบบนี้
เป็นโซฟาผ้าเนี่ยที่เขาใช้กันในห้องเอ่อไซส์เขาจะไม่ค่อยใหญ่เอ่อไซส์จะมินิเล็กๆหน่อยอันนี้จะเป็นของโชว์เขาก็แพ็คไว้อย่างดีเรียบร้อย
อ่า อ๋อ พ็อปพวกนี้นี่ของโชว์เนี่ยพวกพวกพ็อปชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยซื้อมาแพงไหมคะถ้าเป็นมือหนึ่ง
โอ้โหแพงนะแต่ละชิ้นเนี่ยเวลาจับเนี่ยทีละพันห้าร้อยพันพันพันเบ็ดเสร็จเนี่ยแต่ละโครงการเนี่ยอ่าตกแต่งเนี่ยรับรองว่าสองสามแสน up แน่นอนฮะถ้าถ้ายิ่งโครงการบางทีเนี่ยพี่เคยไปเจอนะแค่ม่านอย่างเดียวก็เป็นล้านแล้วอะ
ฮะ
ฮะ
บ้านเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอพี่
ครับ
<laughs> ทำไมต้องใช้ของแพงอะคะพี่เจษ
ที่เขาต้องใช้ของแพงเนี่ยคือโครงการเนี่ยเขาทำห้องตัวอย่างแค่ สามถึงหก ห้องต่อโครงการ
อ่า ค่ะ
เขาก็ต้องใส่ของที่ค่อนข้างดีที่สุดจับแต่งเนี่ยให้สวยที่สุดดีที่สุดเวลาให้ลูกค้ามาดู
อย่างนี้ของโชว์นี่ถือว่าเป็นมือหนึ่งเลยได้เลยไหมคะพี่เจษเพราะว่าเหมือนเป็นของโชว์อย่างเงี้ยค่ะ
พี่ก็ตีเป็นมือสองดีกว่าอ่าอ่าแต่สภาพดีแทบไม่ได้ใช้งานเลยของโชว์ครับมันก็วางอยู่เฉยๆพวกโซฟาพวกฮูดตู้เย็นอ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้มันก็แค่วางโชว์แต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีรอยจากการขนย้ายบ้าง
อ่า
อย่างไออย่างเงี้ยอ่าเนี่ยเป็นของโชว์ก็จริงแต่ว่าเขาก็เอามาเก็บในตู้คอนเทนเนอร์
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเขาย้ายเข้ามาตู้คอนเทนเนอร์เขายกกันยังไงหรือว่าแพ็คยังไง
งั้นแสดงว่าตอนตีราคาตอนซื้อเนี่ยพี่เจษก็ต้องเผื่อความเสี่ยงพวกนี้ไว้ด้วยถูกไหมคะเนี่ย
จริงๆมันต้องเผื่อหมดนะไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าแรงอ่าของที่จะชำรุดเนี่ยเราก็ต้องเผื่อแต่อันนี้ก็อาจจะไม่เผื่อเพราะเราประมูลค่อนค่อนข้างสูงค่อนค่อนข้างสูงเหมือนกันเราเพราะเราอยากรู้ไง <laughs> ว่าข้างในมันจะมีอะไรมั่งฮะเพราะรู้รู้ว่าเป็นของคอนโดห้องตัวอย่างแต่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร
ของที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นของดีสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆแล้วเป็นของแบบมีแบรนด์บางชิ้นมีแบรนด์อย่างเงี้ยเลเซทำไมพี่เจษถึงกล้าเปิดราคาที่ว่ามันต่ำมากๆเลยอะคะในเห็นของประมูล
จริงๆอยากให้ลูกค้าเข้ามาร่วมสนุกกันมากกว่าและลูกค้าอยากได้ราคาไหนก็จบราคานั้นได้เลยครับ
นี่ร้านนี้นี่ใจถึงมากนะคะบอกให้อุ๊ยอย่างอันนี้อย่างนี้เพิ่งออกมา
อันนี้โซฟานี่สวยเบาะนี่แทบไม่ได้นั่งเลยนะฮะ
ดูยังไงอะคะว่ามันว่ามันยังใหม่อยู่ยังแบบไม่แทบไม่ค่อยได้นั่งอย่างนี้ถ้าสมมติว่าให้พี่เจษสอนดูได้ไหมคะ
ที่ดูเนี่ยดูจากเบาะนะอ่าถ้าเบาะนั่งบ่อยๆเนี่ยอ่าสีอ่ะตรงนี้จะจะเฟดมีรอยคล้ำนิดนึงนี่ก็สภาพใหม่หรือว่าผ้าอาจจะเป็นขลุยอ่าครับเวลาใช้งานอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะสึกหรอทุกวันอยู่แล้ว
อ่า อืม อ่า
ค้าต้องติดตามนะครับใน
อ่า
ไลน์ Open Chat เพราะเราจะอัปเดตของใหม่ๆสวยๆเป็นที่แรกถ้าลูกค้าอยากได้ของสวยๆใหม่ๆฝากติดตาม
อ่า
ไลน์ Open Chat นะครับอ่า
อ่าอย่างอันนี้นี่คืออะไรอะคะพี่เจษเนี่ย
ถาดตกแต่งลอยน้ำหรือว่าใช้พูวิลล่าเขาวางถาดแล้วก็วางพวกผลไม้
วิลล่า พี่เจษคิดว่ามือหนึ่งคร่าวๆเนี่ยเท่าไหร่ได้อะคะถ้าเกิดว่าไปหา
น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหก พันนะครับ
ต้นไม้ปลอมปกติถ้าเกิดว่าไปซื้อตามห้างอะเท่าไหร่ได้อะ
ส่วนมากสตาร์ทตั้งแต่พันขึ้นฮะแต่ว่าที่เนี่ยเวลาของเป็นของคอนโดห้องตัวอย่างเนี่ยเขาต้องใช้ของค่อนข้างดีนิดหนึ่งฮะเพื่อเวลาลูกค้ามาดูอย่างเงี้ยครับอ่าเขาก็จะได้ดูว่าดูสวยดูดีนะคอนโดนี้มันน่าซื้อไหม
อ
ใช่ไหมืถ้าเราใช้ของที่มันค่อนข้างเกรดต่ำอย่างเงี้ยอ่าลูกค้าแค่เดินดูแป๊บเดียวเขาก็ออกแล้ว
ม อ่ะ
อย่างนี้ก็จะเป็นของจุกจิกนะฮะที่เขามาใส่ใส่ไว้ในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
อืม
เราก็รอลุ้นว่าข้างในเนี่ยอาจจะเจอเคยเจอโปรเจคเตอร์นะฮะอ่าสี่ห้าแสนเครื่องหนึ่งก็เคยเจอมาแล้วตัวนี้ก็แพงนะหมื่นกว่าบาทปกติเนี่ย
อ๋อ
เป็นเตาไฟฟ้า อย่างพวกผ้าม่านอย่างเงี้ยที่มานะอ่าบางโครงการเนี่ยที่เคยเจอมานะอ่าเขาสั่งทำนะหลักล้านนะแค่เพราะผ้าม่าน
นี่แสดงว่าเขาสั่งตัดใหม่หมดเลยถูกไหมคะ
สั่งตัดใหม่หมดเลยแล้วก็ใช้ของเกรดดีพรีเมียมแล้วก็เอ่อไซส์เนี่ยค่อนข้างใหญ่
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตู้ถัดไปตู้นี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรแล้วจะรุ่งหรือร่วง อ๋อ ตู้นี้ของใหญ่หน่อยนะคะโอ้โหมีอะไรบ้างเดี๋ยวแต่ดูคร่าวๆเหมือนมีโซฟา มีประตูมีเยอะเลยค่ะทุกคน
อ่าตู้นี้ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เอ่อชิ้นใหญ่ๆเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็จะเป็นพวกโซฟานะที่เห็นเก้าอี้อ่าบานประตูเดี๋ยวลองรื้อดีกว่าข้างในเป็นอะไร
อ๋อ อ่า อ๋อดูแล้วเหมือนมีเก้าอี้บาร์ใช่ไหมคะเนี่ยนี่เก้าอี้บาร์โคมไฟอย่างโคมไฟอย่างนี้คือเป็นสแตนเลส
ใช่น่าจะเป็นโครงสแตนเลสนะ
ราคามันต่างกันไหมอะคะสแตนเลสกับเหล็ก
ต่างกันแน่นอนนะวัตพวกวัตถุดิบนะแค่แค่วัตถุดิบสแตนเลสก็แพงกว่าเหล็กแล้วแล้วเวลามาขึ้นรูปเนี่ยทำยากกว่าแต่ว่ามันสวยกว่า
อ๋อ ยากกว่าสวยกว่าราคาก็สูงกว่า
ใช่ไหนไหนแกะโซฟาหน่อยเร็วนะแกะให้ลูกค้าดูหน่อย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
นี่สภาพสวยเลยครับฮะครับสภาพนี่
สำหรับ อ๋อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นตัวอย่างตัวสีเหลืองนี่โอ้โหนี่หมอนน่าจะอยู่อีกตู้หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเอาหมอนเรามาใส่ปุ๊บโอ้โหสวยงามแน่นอนผ้าดีฮะงานสวย
อืม ดูแล้วไม่ค่อยใช้งานเนี่ยเพราะว่ามันดูแล้วยังไม่ยวบ
โอ้โหแทบไม่ได้ใช้งานดีกว่า
นี่เหรอ อ๋อ
ครับ
อันนี้เหมือนออกแนวมินิมอลนิดเหรอคะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ แต่งสไตล์มินิมอลก็ใส่ได้
อืม
นะครับ หมอนเบาะอะไรสภาพยังดีอยู่
เก้าอี้แบบนี้ส่วนใหญ่อ๋อเป็นเก้าอี้ห้องกินข้าวใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองที่นั่งอย่างนี้เหรอคะพี่เดชใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็ในคอนโดเขาจะใส่โต๊ะเล็กๆ
อย่างอันนี้ถ้าเป็นเก้าอี้ตัวนี้ใช่ไหมคะดูยังไงว่ามันแบบสภาพดีสวย
เหมือนจะเหมือนกับโซฟานะเก้าอี้เนี่ยเวลาถ้าการใช้งานเนี่ยบอตรงที่นั่งตรงที่วางแขนหรือว่าพนักพิงหลังเนี่ยอ่าก็จะเกิดการสึกหรอเพราะมันสัมผัสตัวบอกว่าไม่เคยผ่านการใช้งานก็ไม่ได้อันนี้บางบางทีเขาไปวางไว้เฉยๆก็อาจจะมีคนไปนั่งมั่งแล้วหรือว่าอาตำหนิเกิดจากการขนย้าย
อ๋อ อยากรู้ว่ามีบ้างไหมคะว่าได้ของสะสมที่อยู่ดีๆเป็นแบบเหมือนของหายากของสะสมอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะ
อืมเคยเจอบ้างฮะบางทีเป็นรูปที่เขาประมูลมาแล้วก็เอามาตกแต่งอย่างเงี้ยครับอาจจะมีติดมาบ้างแต่นานๆทีก็เหมือนถูกหวยอะครับถ้าของพวกที่มันของแท้หายากอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเจอก็เหมือนถูกหวย
อ๋อ โอเค อ่า
<laughs> ก็อยากถูกหลายๆรอบเหมือนกันแต่ก็
อ้าว
คงไม่ได้บ่อยๆ
มีบ้างไหมคะที่แบบเราไม่รู้ว่าอุ้ยชิ้นนี้แพงแล้วลูกค้ามาบอกใช่ไหมคะ
อ่ามีมีบางทีลูกค้าก็รู้ราคาบางทีลูกค้ามาบอกเลยว่าเป็นผ้าของตัวนี้นะของแบรนด์ตัวนี้ครับอย่างล่าสุดมีโคมไฟมาเนี่ยลูกค้าเห็นแค่โป๊ะอย่างเงี้ยอ่าเขาก็รู้เลยว่าเป็นของแบรนด์อะไรของยี่ห้ออะไรทั้งทาง้ที่เรายังไม่รู้เลย
อ๋อ โอ เออ
อ่าเขาบอกว่าให้ไปหาตัวให้หน่อยสรุปว่าหาตัวไม่เจอเจอแต่โป๊ะ <laughs> แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นโคมไฟหน้าตาเป็นยังไง
ตัวไม่เจอ โอ้ นี่แสดงว่าร้านเรานี่เหมือนแหล่งขุมทรัพย์เลยนะคะเนี่ยจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ตาดีได้ตาร้ายเสียเหรอ
แต่ดีได้ เออ
ไม่มีตาร้ายไม่ได้ใช่เพราะทางร้านคัดมาให้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ตาร้ายไม่ไม่มีเสีย ถูกถูกนั่นเมื่อกี้เห็นมีฮูที่ยังไม่ได้แกะสาย belt ด้วย คือบางบางตัวยังไม่ได้เอามาใช้เลยด้วยซ้ำอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่บางตัวโครงการเขาอาจจะสั่งมาเผื่อค่อนข้างเยอะแต่เขาใช้จริงแค่จำนวนนิดเดียว
ทำมาเพื่อ โอ้ยนี่เหมือนเห็นมีแอร์ด้วยแอร์อย่างเงี้ยค่ะ ดูยังไงอะคะพี่เจตว่ามันเป็นแบบเป็นแอร์ที่ใช้งานแล้วยังโอเคอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยแต่ละโครงการเนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยเกินสามปีแต่ก็น้อยมากๆนะที่หลุดสามปีขึ้นไปที่ยังขายไม่หมดเนี่ย
อ่า อ่าทำไมพี่เจตถึงชอบได้แต่ของสวยๆมาวางขายที่ร้านหรือเอามาประมูลให้ลูกค้าบ่อยๆทำไมถึงชอบได้แต่ของดีๆอะ
ก็พี่แบบคัดของสวยๆอยากให้ลูกค้าได้ของสวยๆ
เอาง่ายๆคือพี่เจเขาคัดมาให้ลูกค้าทุกคนก่อนแล้วนะคะก่อนหนึ่ง
ใช่
step แล้วนะ ก่อนลูกค้าจะมาดูที่ร้านอีกรอบนึงเนี่ยนี่คืออย่างนี้คือตู้คอนโซลเหรอคะมันมันใหญ่มากเลยค่ะ
นี่อันนี้ก็เป็นคอนโซล top เป็นหินอ่อนตัวโครงเป็นไม้สั่งทำ
อ๋อ เท่าไหร่ได้คะถ้าเป็นถ้าเป็นตีเป็นคิดว่าคร่าวๆอ่ะ
พวกนี้เวลาสั่งทำเนี่ยเหยียบเหยียบเจ็ดแสน
อ่า ก็ของที่เหลือในคอนเทนเนอร์เนี่ยเหมือนจะเป็นของชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ อย่างที่บอกลูกค้าอย่าลืมติดตามนะคะ ในเพจ Facebook เฟอร์นิเจอร์มือสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะ แล้วก็ Open Chat ของร้านนะคะเฟอร์นิเจอร์มือสองเจ็ดเจ็ดเดี๋ยวเราจะขอไปค้นไปทำความสะอาด แล้วก็ไปเช็คให้ลูกค้าอีกทีนึงก่อนนะคะ แล้วก็สรุปแล้ววันนี้เนี่ยรุ่งหรือร่วงคะเนี่ยพี่เจต
ร่วงเต็มเต็มเลยครับร่วงเต็มเต็ม
ร่วงเต็มเต็มเลย
เฮ้ย รุ่งรุ่ง
แต่เราก็ยังมีของสวยๆไปทำความสะอาดและให้ลูกค้ามาเลือกสรรได้อยู่นะฮะมาเลือกซื้อหรือว่าบางชิ้นสวยๆก็เดี๋ยวเอาไปประมูลให้ลูกค้าไปร่วมสนุกกัน
อืม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะขออนุญาตขอตัวไปเช็คของไปทำความสะอาดของไปดูแลลูกค้าทุกท่านก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามร้านด้วยนะคะ มีทั้งแพลตฟอร์ม Facebook ไอ จี หรือว่า ไลน์ Open Chat นะคะเฟอร์นิเจอร์มือสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางนี้นะคะ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เย้